เองว่างงาน เองว่างงาน
เอ็งคิดว่าพี่ว่างบ่
ขี่มอไซค์ไปสั่งกับข้าวได้เมื่อกี้
เอ็งคิดว่าพวกพี่ว่างงานบ่
ข้าวสองตัน สองตันสามได้ถ้าแบบ
เต็มเลยใช่ไหม โอ้หนานี้ทุกปีครับ เบิ้งข่อยเฝ้าแลนมา มีแล้วรอบนึง ไอ้ซาด มันเป็นจังไหนเจ้ามาเป็นแนวนี้ ว้ายข้าวเต็มอุ้มเลยครับ ปฏิโทปฏิโทปฏิทังกระมังสักผ้า เบิดปีขับรถไม่มีใบขับขี่ติละ
เราเราได้รู้นะ
เพราะเจ้าผู้เดียวฮะล่ะเจ้ามายัง
ขี่รถเล่นมา
แต่กลาอุ้ม
<laughs>
เบิ่งฟ้าให้กับรถชัดเจว่า
นั่นน่ะน้อง แต่กลาอุ้มก็
ไอ้นี่กลับหลังขึ้นกี่บอรถตกเจีย
ต้องว่า ใส่อีกกลุ่มหนึ่งกลับไปได้ดี
ปาด
ไอ้สาม
มาติดอยู่ใส่บ่ติดติดอยู่ถึงกระแทหน้า
สาม เพราะว่ามันนั่น แข็งแล้วเนาะ
โจมาระมาอุ้มมาตะวา
ดาวขึ้นยังไงครับอ่าเพื่อนวิเคราะห์สิ
เราก็เป็นดึบ
วิเคราะห์
ผมโทรหากูมินจาวมาแล้ว
กูมินซาว
ไม่ทายไม่ได้หรอก
ต้องถ่ายออกจริงๆแหละข้าวเยอะขนาดนี้
ถ่ายเบาเด้อ
กูมินกำลังมา
โอเค
เฮ้ยกูมินยอดสวัสดี
เราโน่นบ่หนอ มีแต่ตุ๊บ
ถ้ากำลังมาจะมีนามสกุลกำลังมาในบ้านตะวัน
กำลังมา
แล้วให้ผมมาทำไม
แล้วให้หนูมาทำไมหนูอัดฟังอยู่
ให้มาช่วยมาดู
ก็ได้แต่ดูนั่นแหละจะทำอะไรได้ถ้าไม่ถ่ายข้าวออก
พิจารณาว่า ก็บางทีมันต้องใช้กระแปงกระคุ ต้องใช้หน่วยหลายนะ
<laughs>
โอ้ยสั่งสั่งซีโม่สั่งซี
ปีที่แล้วปีที่แล้วทำไงนะปีที่แล้วเอารถไถมาเอารถอะไรมาอีกนะโนแมคโคร
รถเอาเนี่ยเจเหรอในดำท้ายเราด่า
เราวิจารณ์
ไป
เดี๋ยวมันเกิดภาระอันนี้เมฆบอมมุนกี
มาภาระหลวง กัดดูอะไรอะไรโอ้นี่จาเลย
เปิด ไปไปไปเกี่ยวข้าวข้างหน้าเอาให้หมดหมดแล้วนี่หว่า
ก็จะซับมือก็บ้าเกี่ยวตัวไอ้ตัว
โยนต้องมาจุ
ให้เขามาถ่ายข้าวไง
ไหนโกมินหรือวาง
เออเรือ <laughs> เรือ
นี่เขาเรียกโทนเรียบเนาะ
นี่ ไอ้จังนี่ไอ้เมื่อเจิงนะ
เขาไว้บนกับเต็มนี้เนาะ
โอ้ย เปลี่ยนซื้อได้เด้อเด้อ ผมยินบ่
อืม
เปลี่ยนซื้อได้แล้ว <laughs> หันหยานเมียนบ่ได้มีคอนเทนต์ลงอีดีพี่น้อง
นี่คิดต้องพอดีกันนะ
เออ
ที่รถมอเตอร์ไอ้เนี่ยนะ ที่มอเตอร์เคยกินเดอะบาร์รถเองแต่หอไม่เมียนมือโอ
โอ้กำลังเสริมเรามาแล้ว
รถใบมุนะ เจ้าเรือแต่ใบมุ
<laughs> กำลังเสริมเรามาแล้วครับ พี่ไปขับเออ
นู้ช่างอี้นั่นแหละ ช่างอี้ก็เซียนผมไม่เซียนเลย
เหรอ <laughs> กำลังเสริมเรามาแล้วครับ เราทำการเกี่ยวข้าวไปก่อน ช่วงหน้ารถเกี่ยว เจ้าสมบูรณ์ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าต้องไปเอาข้าวออกมา จากอุ้มใหญ่ เราก็ทำการถ่ายข้าวก่อนนะคะสัก อุ้มสองอุ้ม ไม่งั้นไม่ขึ้นแน่นอนค่ะเพราะว่าข้าวเยอะมาก เราต้องถ่ายข้าวก่อน ถ่ายข้าวเสร็จแล้วนะคะนี่ขึ้นเอง ขึ้นเองเลย เอาข้าวออกปุ๊บขึ้นเลย อันนี้ถ่ายข้าวเสร็จแล้วนะคะนี่ช่างนกก็ทำการวิน ขึ้นแล้ว แค่สะกิด ฝั่งนู้นก็ถ่ายข้าวใส่รถนะคะ เข้ามาแค่สะกิด ควงอีหลีเลย เขาทำอะไรเมื่อกี้รถมันถึงขึ้น เขาทำอะไรเมื่อกี้รถถึงขึ้น
เป่าไง
<laughs> สามเที่ยว พันหนึ่งพอดี
อะไร
สามเที่ยวพันหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยงานช่างนกฟรีๆจริง
นี่
ว่างงานเนาะว่าง
ว่างงานแล้วก็ช่วยช่วยเกี่ยวให้เสร็จก่อนไปจะถ้าว่ามาแล้วงานฟรี
นั่นแหละ งานช่างนกงานฟรีเลยไม่ยากหรอก
<laughs> งานฟรีขึ้นแล้วลูกพี่กลับบ้านได้ ไปย้ายรถขึ้นรถ ย้ายรถขึ้นรถครับ เสร็จแล้ว เรามาเมื่อชาติต้องการ ชาติไหนชาติไอชาติ เสร็จสิ้นภารกิจ สลิงเอามาทำไมก่อน เอาสลิงมาทำไมก่อน
เอามาเพื่อหน่วยมันเอาคิวตาอ้อยคิวคอนเทนต์
ไม่ไม่ให้คาถาน้องฮะเจ้าก็บอกให้คาถาน้องน้องยังสิเอาขึ้นเอง โอ้ยเนาะ
รถมันจะขึ้นอยู่แล้ว
อ้าวเจ้าก็ว่าเออเอาห้องมึงน้องข่อยได้มันยัง <laughs> เจ้าก็เออเอาห้องมึงน้องข่อยได้มันยัง แค่นี้จิ๊บจิ๊บครับ
จะออกยังไงไม่รู้เมนยังงงอ่ะ
ลาวลาวจะไปยังไงลาวโอ้ยเขาข้างหลัง ทำงาน ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ